สามครับ อีกครั้งนะครับผมเพราะเดี๋ยวนะ ครับ อีกทีนะครับขอลงคนลงนิดนะครับ นะครับ นะครับด้านข้างประตูถอยหน่อยนะครับขออนุญาตครับด้านข้างประตู ดีครับ โอเคหนึ่งสองครับ ด้านหลังนะครับขออนุญาตครับ ครับหนึ่งสองครับ
ปิดประตู ได้นะคะ
ถอดแมสออกสักครู่ครับโอเคครับทุกท่านมองกล้องนะครับนับหนึ่งสองสามครับ สวยครับอีกครั้งครับผม โอเคดีครับมองกล้องทุกท่านนะครับนับสามหนึ่งสองสามครับ ดีครับอีกครั้งครับผมหนึ่งสองสามครับ